มาพ้อกันอีกคือเก่านะครับกับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ นี่เราก็มา อบรม ฝึกเพาะ พันธุ์ปลาน้ำจืด อยู่ ศูนย์เพาะพันธุ์ ปลา น้ำจืด มหาสารคามนะครับ อันนี้ก็เป็นมือที่สองนะครับในการอบรม ฝึกอาชีพ เพาะพันธุ์ปลาขายนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ทันได้สวยนะครับคนก็เริ่มทยอยมา เป็นเรื่องดีนะครับที่มีโครงการ ดีๆปีนี้ก็เป็น เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าเป็นปีแรกนะครับที่มีโครงการ โครงการเฮ็ดให้ ชาวบ้านเรา ได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษานะครับ เพื่อ สินำสิ่งที่เรียนรู้ ไป ทำที่ฟาร์ม ทำประกอบกัน ในการเพาะพันธุ์ปลานะครับ
ไม่มีเรื่องของรายได้ ไม่มีส่วนได้เป็นเสียเข้ามานะครับ ยิ่งเกษตรกรสนใจมากแล้วไปทำเองได้ ยิ่งเป็นผลงานของหน่วยงานราชการเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จในการส่งเสริม นะฮะแล้วก็ในการถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดเทคนิค อันนี้เป็นความสำเร็จของหน่วยงานราชการ นะครับนี่ก็เป็นข้อดี ในการมาศึกษามาอบรมในหน่วยงานเลยนะครับ ถามได้ทุกอย่างทุกเรื่องที่สงสัยนะครับ ไม่มีการเก็บความรู้ไว้นะ แต่ถ้าไปดูของเอกชนเนี่ย บางที่เขาก็ไม่ให้เข้าไป เขาแอบเก็บ ของที่เขาใช้แต่ไม่อยากให้ใครรู้ นะฮะ
มวนได้ดูไหมล่ะครับ ได้ได้ถ่ายไหม
ถ่ายครับถ่าย
อ่าเห็นไหมลูกปลา
อ๋อวันนี้
อาจจะมองไม่เห็น อ่าส่องกระแดดนะ
วันนี้ลูกปลาออกแล้วนะครับ
ปักเป็นตัวแล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้
ไม่รู้อันนี้นะอ่าครับลูกปลาตะเพียน
ทำ ผสมปลานิล
ลูกปลาตะเพียนครับ
เอาปลาตะเพียนครับเมื่อวาน
เพาะแค่สองแม่เท่านั้น นะครับ
นี่ก็
ก็ฉีด เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ เมื่อวานก็ประมาณบ่ายสามครึ่ง ไข่ก็ออกจากแม่ปลาแล้วนะครับ วางไข่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นอีก สิบสองชั่วโมง ก็เช้าวันนี้พอดี มันก็ฟักเป็นตัวนะครับ แล้วก็ได้เห็นอยู่เป็นเส้นๆ เป็นลูกปลานะครับ แต่ที่เห็นเป็นวุ้นๆนั่นคือเปลือกไข่ที่มันแตกออกมานะเดี๋ยวประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็เปลือกไข่จะหายไป มันจะกลายเป็นเมือกตัวนี้ นะครับ เมือกแล้วก็เกาะที่ขอบถังก็จะเหลือแต่ลูกปลา
หัวหน้านะชุดชุดนี้เนี่ย
วันนี้
เราสามารถซื้อมาแล้วก็ใช้ ในกิจกรรมให้เราเลี้ยงปลาเราได้ไหม ชุดนี้เนี่ยหรือต้องใหญ่กว่านี้หมายถึงว่าอ่านพวกเนี้ยตามกี่ใบ
อันนี้ขึ้นอยู่กับ วัตถุประสงค์ของเรากับบ่อที่เรามีนะครับ อย่างของเราเนี่ย เพาะปลาตะเพียนได้ประมาณโลครึ่งเมื่อวานเราเพาะโลหนึ่งเนาะไข่ยังได้เยอะขนาดนี้เลย แต่ถ้าเพาะเยอะเกินไปนะครับ เวลาเปลือกไข่มันสลายออกมาน้ำมันเน่าเร็วนะฮะเราจะไม่เพาะเยอะเกินไปเอาแค่พอดีพอดีแล้วเมื่อกี้ตักมาหนึ่งโหลมีประมาณกี่ตัว เป็นพันใช่ไหมแล้วถังเนี้ยถังเดียวได้กี่โหล <laughs> คำนวณลูกปลาไปนะครับ ก็อย่างที่บอกแม่ปลาตะเพียนแม่เนี่ย มีไข่ประมาณหมื่นฟองโดยประมาณ เราขายลูกปลาได้แล้ว เราก็ยุบเราก็เพาะใหม่ยุบแล้วก็เพาะใหม่เนี้ยถ้าน้ำเราเยอะเราก็เปลืองน้ำมัน ต้องสูบเข้าสูบออกเยอะนะครับเอาแค่ประมาณหกสิบถึงแปดสิบเซนก็พอแล้ว
เจตนาเจตนาของผมที่ที่มาเอาความรู้แล้วคิดว่าอยากจะทำก็คือเพาะแล้วก็เลี้ยงเองในบ่อสามสี่บ่อที่เรามีอยู่ในนานะฮะ แล้วก็เราก็อาจจะขายผลผลิตเองเนี่ยแต่เล็กไม่ได้ขาย
อ่า
เป็นอาชีพเป็นทำการขาย
ครับแต่รับรอง
เรากินเอง
ถ้าเพาะเองได้นะเดี๋ยวต้องมีคนมาขอซื้อแน่นอน <laughs> ใช่ไหมครับถ้าคือมันยังไม่กินอาหาร
กี่วันกี่วันกินได้ครับอาหาร
น้ำมันก็จะ น้ำมันจะเสียถ้าลูกกบกบมันกินอยู่ นะครับ
ปลานี้มันกี่วันครับมันต้อง สามวันหรือเท่าไหร่ ที่
นับตั้งแต่ฉีดเลยเนี่ยวันที่สี่ เราก็ย้ายไปอนุบาลนะครับคือสี่ถึงหกชั่วโมงมันออกไข่สิบสองถึงสิบสี่ชั่วโมงมันฟักเป็นตัวและอีกประมาณสามสิบถึงสามสิบหกชั่วโมงไข่แดงมันยุบ
วันที่สี่
เราจะย้ายไปอนุบาลในบ่อดิน
ให้อาหาร
สามวันแรกเราจะให้เป็นไข่แดงต้มสุกละลายน้ำ
ไข่แดงต้มสุกละลายน้ำ
แล้วก็ไปหว่านให้กินเช้าเย็นนะครับสองคาบประมาณสามวันหลังจากนั้นก็ให้เป็นลำ
สามวัน
ลำผสมปลาป่น
แล้วก็
นะครับ
ขยาย
ผสมน้ำแล้วก็สาดให้กินเช้าเย็นเหมือนกัน นะครับก็ประมาณสามอาทิตย์ ประมาณสามสิบสามสิบวัน มันจะเริ่มตัวใหญ่แล้วเราก็จะเริ่มผสมเป็นอาหารปลาดุกเล็กให้มันกิน พอครบประมาณสี่สิบห้าวัน
แม่ แม่กับพ่อยังไม่เอาออก
ยังครับเดี๋ยวกำลังจะตักพอดีเขาไปอัดลูกปลาอยู่เดี๋ยวให้มาตักออก
เวลาเวลาย้ายลูกนี่ไปอนุบาลเนี่ยเราย้ายย้ายยังไงครับ
ปกติเราก็จะมีถังอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็เอาผ้าตาที มากางไว้เป็นกระชังนะฮะแล้วก็ลักน้ำเอาสายยางดูดออก
อ๋อดูดดูดไปเลย
ดูดใส่กระชังผ้าไว้แล้วค่อยตักใส่ถุง อัดออกซิเจนเอาไปลงบ่อ
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ่อเราก็ดูดลงบ่อไปเลยสายยางดูดลงบ่อไปเลย
ดูดไปเลย
<laughs> ก็เป็นการลักน้ำนะครับอ่าอย่าอย่าไปใช้ปั๊มนะเดี๋ยวมันเข้าปั๊มมาปลาตายหมด
เอาปากดูดมา
<laughs> อ่าครับเป็นการลักน้ำฮะ
ใช้สายยางดูดน้ำเอาก็ได้
ใช่ครับ ผ้าครับในเซเว่น เราก็มาตัดเอานะ
อืม
เออ
ถุงหนึ่งสามสิบกว่าบาท
ถ้าเป็นมุ้งได้ไหมมุ้ง
มุ้งมันจะ
มุ้งมันบาง
ขาดเร็วแล้วตามันห่างตามันห่างลูกปลามันรอดได้ไหมลูกปลาเราตัวยิบๆเล็กๆแค่นั้นเอง
ก็หาดูเอาเนาะว่าไหนควรไม่ควรเนาะ
ใช่ครับเอาแบบง่ายๆที่หาซื้อง่ายครับในเซเว่นก็มีขาย
นะครับ ไม่ให้กลวยผ้ามันตันเพราะเปลือกไข่มันลอยมาติด พวกเศษขยะอะไรมันลอยมาติดเนาะแล้วก็เอาแปรงสีฟันนะครับ ปัดปัดนะครับ ปัดออก แล้วเปลือกไข่บางครั้งลอยมาเป็นคราบอยู่แล้วก็ตักออกนะครับ อ่ามันจะได้ไม่ตันนะครับถ้ามันตันก็ลูกปลามันออกมา แต่ถ้า เลยสองวันไปแล้วเนี่ยเปลือกไข่มันสลายหมดแล้ว โกยผ้าเราจะไม่ตันแล้วน้ำจะไม่มีปัญหามันจะมีแต่ลูกปลา มันจะไม่มีอะไรมาติดผ้าให้มันตันแล้วนะครับ นะครับแค่พอให้ไข่มันออกใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงมันก็ออกแล้วแป๊บเดียวแต่ทำยังไงให้มันรอดนะครับ ทีนี้จะวัดความสำเร็จกันที่ การอนุบาล อนุบาลเสร็จแล้วก็เป็นวิธีการเลี้ยงให้มันใหญ่การให้อาหารมันกินอะไรลดต้นทุนยังไงอาหารธรรมชาติใช่ไหมครับอ่าอาหารควรให้ยังไงให้ประจำที่ให้ฝึกให้มันมารวมกันประมาณนี้นะครับจะมียาแดงยาเหลืองที่เอามาทาแผล รักษาแผลภายนอกนะครับ ก็จะไม่มีสารตกค้างพวกนี้ แต่ผมจะหลอกว่ามีมียาอยู่อย่าเอาไปกินให้เอาไปเลี้ยง <laughs> คือก็การอบรมของเราครั้งนี้เนาะถ้ามันขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเราก็พยายามตามเท่าที่ เรามีศักยภาพเนาะตามความสะดวกแล้วก็เหตุการณ์มันไม่ค่อยปกติ ถ้าจะไปอบรมในห้องแอร์ ก็ กลัวจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะ <laughs> เรามานั่งที่โล่งๆสบายๆก่อนเนาะอ่าอากาศก็อาจจะร้อนไปบ้างเราก็พยายามจะติดพัดลมอะไรเพิ่มเติมให้เนี่ยเกือบจะมีทุกเสาอยู่แล้วนะครับพัดลมแต่ก็ยังว่าลมก็เป็นลมร้อน ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับอันไหนที่มันไม่สะดวกสบายนะครับโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆขอปิดการอบรมครับผมขอบคุณครับ